จริงๆเนี่ย เพจเราเนี่ยนะ เป็นเพจที่ผมว่าพูดเรื่องงานรับเหมาเนี่ย ลึกที่สุดนะครับ แล้วก็พูดมาตั้งแต่แรกๆละ ไอ้คอร์สการสอนรับเหมาเนี่ย มันอยู่ในแผน ของเพจเนี่ยมานานมากแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าที่ผ่านมามันยังไม่ถึงเวลานะครับ ผมอยากรวมแบบเอาให้แม่งครบๆจริงๆอะ เวลาทำงานมีปัญหาจริงๆโน้ตไว้จดไว้นะครับ ก็ 3-4 ปีเหมือนกันนะครับ กว่าจะรวบรวมตัวคอร์ส outline ไว้ได้ ผมคงจะไม่มานั่งพูดว่าคอร์ส outline มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแปะเอาไว้ให้แล้วก็อ่านเอง เพราะแม่งยาวยาวยาวเฟื้อยนะครับ อ่านเอง และคอร์สนี้นะครับ รับเหมาให้เป็นในชีวิตจริงเนี่ย ก็อย่างที่บอก เป็นคอร์สที่ผมตั้งใจให้มันเป็นคอร์สเรือธงนะเป็น flagship ตั้งแต่แรกละ ตั้งแต่การวางแผนทำคอร์สปล่อยคอร์สต่างๆนะครับ จริงๆผมจะปล่อยคอร์สนี้เป็นคอร์สแรกๆเลยก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าผมอยากรวมข้อมูลให้มัน solid มากๆก่อนนะครับ แล้วถึงจะปล่อย จนได้เวลานะครับ จนได้เวลา เจออะไรก็โน้ต เจออะไรก็เขียนนะครับ ก่อนอื่นเลยคอร์สนี้มันไม่ใช่คอร์สทฤษฎีนะครับ มันเป็นคอร์สเหมือนกับ เป็นเสวนาเรื่องประสบการณ์ นะครับ แล้วก็ ทำให้ตระหนัก ถึง pattern ในงานรับเหมานะครับ pattern ต่างๆ ว่ามีแบบไหนบ้างทำแบบไหนดีทำแบบไหนไม่ดีจากประสบการณ์จริงๆของผม เป็นคอร์สในชีวิตจริงของผมที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟัง ผมอยู่ในวงการมา เป็น10ปีนะครับ เฉพาะงานรับเหมาเนี่ย ตลอด10ปีที่ผ่านมาเนี่ย ของผมสำหรับผม ผมถือว่าเป็นอาชีพเลย เป็นอาชีพหลักนะครับ ผมไม่ใช่ อาชีพหลักยูทูบเบอร์นะครับ content creator นะครับ 10 ปีที่ผ่านมาผมก็ยังไม่ได้ทำ Land Development นะครับ ผมใช้งานรับเหมาเป็นหลัก นะครับ ในการดำรงชีวิตในการทำเป็นอาชีพ เพราะฉะนั้นก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างมาก น่าจะเห็น มุมใหญ่ๆ มุมลึกๆ หลายมุม dark ๆหลายมุมในวงการรับเหมามาแล้ว นะครับ ก็จะเอามา สอน เอามาเล่า เอามาแชร์ ประสบการณ์นะครับ เพื่อให้เห็น pattern ต่างๆในงานรับเหมา แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการเห็น pattern นะครับ เราสามารถที่จะนำ pattern ที่ผมสรุปว่าเฮ้ยทำแบบนี้ดีกว่าว่ะ เชื่อสิ ลองเอาไปใช้ พอเอาไปใช้เนี่ย แต่ละคนถึงจะสามารถที่จะ เอาไปประยุกต์ เป็นขั้นตอนที่ 3 จริง 3 ขั้นตอนนี้มาจากโทนี่โรบินนะครับ ต้องให้เครดิตไว้หน่อย ซึ่งมัน ใช้ได้จริงแล้วก็เป็นเรื่องจริงมากๆนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการเอาไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับตัวเอง บางอย่างที่ผมสอนบางอย่างที่ผมบอก มันอาจจะไม่ได้เข้ากับคนทุกคนนึกออกปะ เฮ้ย ฉันฟังแล้วฉัน get ว่ะแต่ฉันเอาไปใช้ มันไม่ work กับนิสัยฉันว่ะ แล้วเมื่อรู้ว่ามันไม่เหมาะกับเรานะครับ เรารู้ว่าอะไรที่มัน เหมาะกับเรามากกว่าเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์นะครับ ปรับให้มันเหมาะสม เหมาะกับไลฟ์สไตล์นะครับ เหมาะกับนิสัย ของเราได้นะครับ หลายๆคนที่ผมเจอเนาะรับเหมาแล้วแบบ เฮ้ยพี่ผมแม่งเจ๊งตลอดเลยว่ะ เฮ้ยพี่ผมทำแล้วมันไม่เห็น ไปได้ดีเท่าที่คิดเลย นั่นเพราะว่า ยังไม่เป็นนะครับ รับเหมาให้เป็น แล้วผมจะสอนว่ารับเหมาให้เป็น ในชีวิตจริง เขาทำกันยังไง เราพบกันในคอร์สครับ